เปิดเรือนหอ ห้าสิบ ล้านของนุ่นและหลุยหรูหราโมเดิร์นแบบสมัยใหม่ค่ะ ทั้งสองคนจูงมือกันเข้าสู่ประตูวิวาห์เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับคู่รักหวานอย่างนุ่นรามิดากับพระเอกหนุ่มมากความสามารถหลุยส์สกอต ช่วงเช้านุ่นเองก็อยู่ในชุดไทยประยุกต์สีงาช้าง ทางด้านหลุยเองก็มาในชุดสูทสีครีม ความหล่อนั้นไม่ธรรมดาเลย วันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าจะพาทุกท่านไปชมเป็นเรือนหอสุดหรูมูลค่ากว่า ห้าสิบ ล้านบาท ต้องบอกเลยว่าทุกสัดส่วนนั้นดูเข้ากัน จัดวางเป็นระเบียบ ดูหรูหราน่าอยู่จริงๆ จะเป็นยังไงมาชมภาพกันค่ะ